สวัสดีครับ ผมโจ๊กเลือดทับทิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำกะเพราหมูสับกันนะครับ สังเกตดูนะครับ จะเป็นแห้งๆ จะไม่มีน้ำ สำหรับผมผมเรียกว่ากะเพราหมูสับผัดแห้งครับ น่ากินมากเลยนะครับ ยังไงก็ไปดูกัน เราก็เริ่มเลยนะครับ ก็หั่นพริก ซอยพริกนะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วของผมจะใส่หอมเพื่อเพิ่มความหวานนะครับ ลักษณะการหั่นก็จะเป็นหั่นเป็น เรียวๆยาวๆเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็เราก็มาเตรียมใส่ถ้วยไว้ ที่สำคัญเลยต้องเป็นกระเทียมนะครับ หมูสับครับ หมูสับก็ใส่พอดีตัวเองกินอิ่มนะครับ แล้วก็ใส่ ใบกะเพราครับ สำคัญสุดเลย นี่ก็คือ น้ำมันหอยนะครับ ประมาณ ช้อนโต๊ะครึ่งครับ ช้อนครึ่งประมาณนี้ ของผมเนี่ยจะใส่ ซีอิ๊วดำด้วยนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำผมจะใส่ผสมกับ ซอสฝาเขียวนะฮะ ตัวนี้จะทำให้รสชาติดีและหอม เช็ดหน่อยครับ <laughs> เราก็เริ่มเลยฮะสังเกตดูมือผมจะมีสีหน่อย คือผมล้างมือดีแล้วนะครับ มันเป็นแค่ โดนมือเครื่องพิมพ์นะฮะ ทีนี้ก็ เจียวกระเทียมนะครับ ให้น้ำมันมีกลิ่นกระเทียมเยอะๆ น้ำมันก็จะหอมหอมกลิ่นกระเทียม แล้วก็ใส่หมูสับลงไปนะครับ แล้วก็เริ่มผัดฮะ ผัดให้ หมูเริ่มสุกขึ้นมาหน่อยนะ หมูจะมีการคายน้ำออกมานะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆเลยครับ ก็ใส่ หอมครับ ใส่พริก ช่วงนี้แหละครับ จะมีกลิ่นฉุนมาก ก็ระบายอากาศกันดีๆนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ คือ ก็ใส่นิดหน่อยครับเพื่อเพิ่มความอร่อยนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ใส่น้ำตาลนะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ใส่ซอสที่เตรียมไว้นะครับ อย่าใส่หมดนะครับ ใส่ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะฮะ พอเราใส่ซอสซีอิ๊วดำเนี่ย ตัวหมูเนี่ยจะเริ่มดำแล้วก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของตัวเอง สังเกตดูนะครับ ผมจะผัดไฟแรงตลอด แล้วก็จะทำให้ ตัวหมูเนี่ยเริ่มแห้งๆ ตอนนี้แหละฮะจะทำให้หมูเนี่ยอร่อยมาก จะไม่เหมือนผัดกะเพราที่ใส่น้ำใส่น้ำซุปอะไร แล้วเราก็ใส่ใบกะเพราทีหลังนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือปิดไฟเลย แล้วก็ เตรียมได้เลยนะฮะ ก็มาจัดขึ้นจานได้เลย ก็สวยงามครับ สวยงาม ก็น่ากินมาก ถ้ามีข้าวสวยนะ โอ้โห สุดยอดไปเลย และข้าวสวยก็มาแล้วนะครับ <laughs> คงไม่กินไม่ได้นะฮะ ก็ขออนุญาตทดลองกินไปเลยนะฮะ คำโตๆเลย โอ้ ก็นี่แหละครับ เป็นอาหารที่มา ทำให้ดูเป็นการแนะนำการทำอาหารนะครับ ก็จะทำคลิปปล่อยลง YouTube ไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่ได้มีกำหนดเวลาว่าจะปล่อยวันไหนอะไรยังไงนะฮะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ โจ๊กเลิศทับทิมนะครับ ก็อยากให้ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมก็ หน้าใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ